สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารีวิวบ้านใหม่ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเจาะลึกทุกห้องเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะทำออกมาเป็นสไตล์มินิมอลนะ ถูกใจเรามากๆเลยละค่ะ บ้านหลังนี้นะคะประกอบด้วย สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และความพิเศษของมันนะคะก็คือห้องนั่งเล่นแบบโถงสูงนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมา collect เหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมเราถึงเลือกบ้านหลังนี้ แถมวันนี้นะคะเรามีนัดกับทางโครงการตรวจบ้านด้วยล่ะค่ะ ก็เลยจะมาแชร์ถึงแนวคิดว่าเราตรวจบ้านเองได้หรือเปล่า หรือจำเป็นต้องจ้างวิศวกรหรือผู้เชี่ยวชาญมาตรวจบ้านนะคะ หวังว่าคอนเทนต์วันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาบ้านใหม่ คนที่กำลังตัดสินใจว่าจะตรวจบ้านยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นในส่วนของโถงสูงที่เป็น Double Space นะคะ เพดานนี้นะคะจะสูงถึง หกจุดห้า เมตรเลยนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเรา plan ตรงนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ โซนรับประทานอาหาร วางโต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่มากๆได้เลยนะคะ สามารถทำ pantry ครัวฝรั่งได้อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของครัวนะคะ เอ่อ เราไม่แน่ใจว่าโครงการใจอยากให้โซนนี้เป็นส่วนของครัวไทยหรือว่าครัวฝรั่ง แต่ว่าเราเอาโซนนี้เป็นครัวไทยนะคะ แล้วเราก็จะกั้นประตูตรงนี้นะคะ จนถึงตรงนี้ แล้วก็ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นแค่ powder room นะคะ จะไม่มีส่วนที่ อ่า ไม่มีส่วนที่เป็นโซนอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นชั้นสองนะคะ ขึ้นบันไดมา อืม ปึ๊บ ก็จะมีทั้งหมด สามห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงบันไดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนแรกก่อนนะคะ ห้องนอนแรก นี่ ก็กว้างขวางทีเดียวนะคะ วางเตียงหกฟุตได้ จะมีช่องแสงขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นช่องแสงแบบนี้ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญห้องนอนนี้นะคะ จะสามารถเปิดหน้าต่างตรงนี้เพื่อที่จะมองลงไปยังโถงข้างล่างได้ด้วย ก็จะเห็นหมดนะคะว่าใครกำลังทำอะไร ใครมาบ้าน ใครนั่งดูทีวีอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องนอนแรกนะคะ ที่พื้นที่หน้าห้องนอนที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นหิ้งพระหรือว่าทำเป็นมุมอ่านหนังสือเล็กๆก็ได้นะคะ บ้านที่มีโถงสูงเนี่ยค่ะ ที่เป็น Double Space เนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้พื้นที่ชั้นสองเยอะนะคะ เพราะว่าพื้นที่ชั้นสองเนี่ยมันถูกแบ่งไปเป็นในส่วนของ Double Space ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องแลกมานะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ Double Space นะคะ แต่ว่าโดยรวมก็คือโปร่งแล้วก็แสงเข้าเยอะมาก แล้วก็ อ่ารู้สึกผ่อนคลายนะคะ และนี่ก็คือห้องนอนที่สองนะคะ เป็นห้องนอน Master Bedroom นะคะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดของบ้าน แล้วก็มีช่องแสงที่ใหญ่มากๆอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งพื้นที่ตรงส่วนนี้ค่ะทำเป็น walk-in closet ได้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็ค่อยอาทำ partition แล้วก็กั้นเป็นส่วนของเตียงนอนนะคะ ห้องน้ำนี้นะคะ ทางโครงการก็ทำกระจกมาให้นะคะ เป็นประตูกระจกนะคะ เข้ามาก็จะเป็นส่วนของอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ฝักบัวนะคะ ห้องน้ำของโครงการที่นี่ก็คือขนาดพอดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าห้องน้ำใน Master Bedroom เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าห้องน้ำห้องอื่นๆนะคะ ห้องนี้เป็นห้องที่สามนะคะ ห้องที่สามเนี่ยก็จะอยู่ในโซนของหลังบ้านนะคะ ก็จะมีช่องแสงอย่างนี้ ข้างหลังบ้านก็จะสามารถ take view ได้นะคะ แล้วก็มีระเบียงด้วยค่ะ ห้องนอนของที่นี่ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะคะ ซิงค์จะอยู่ฝั่งหลังประตูนะคะ นี่ก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์กับในส่วนของครัวค่ะ
บ้านของเราตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาด หกสิบ ตารางวานะคะ บรรยากาศภายในหมู่บ้านเนี่ยร่มรื่นไม่พลุกพล่านนะคะ ตอนเราหาบ้านเนี่ยเราก็ไปดูมาหลายโครงการเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลือกที่ใช่แล้วก็ตอบโจทย์เรามากที่สุดนะคะ ซึ่งทำเลสำหรับเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่ายังเป็นคนที่ติดเมืองอยู่ค่ะ ยังอยากได้ความสะดวกสบายแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ชอบหมู่บ้านที่พลุกพล่านนะคะ ชอบความเงียบสงบค่ะ รวมถึงสไตล์บ้านราคาวัสดุที่ใช้อย่างโครงการนี้นะคะ ก็ใช้วัสดุที่ดูดีได้มาตรฐานค่ะ อลูมิเนียมทอสเทมที่นำมาทำประตูหน้าต่างก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ เราเอาปัจจัยทุกๆอย่างที่พูดมาเนี่ยค่ะ มา match กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรากับแฟนนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าลงตัวที่สุดค่ะ สำหรับการตรวจบ้านนะคะ เราจะมาพูดถึงในประเด็นที่ว่าเราควรจะจ้างวิศวกรหรือว่า inspector มาตรวจบ้านดีไหมนะคะ หรือว่าควรที่จะตรวจเองเพื่อประหยัดงบยังไงดีนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะว่ามากกว่าเรื่อง skill แล้วก็วิธีการตรวจที่เราอาจจะสามารถหา search ดูในอินเทอร์เน็ตได้ไม่ยากเนี่ย การมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยและแม่นยำเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในการตรวจบ้านค่ะ เพราะการดูด้วยตาเนี่ยไม่สามารถรับรู้ถึง defect ต่างๆ โดยเฉพาะ defect ที่เป็นงานระบบนะคะ เช่นงานระบบไฟ ระบบน้ำ ระบบสุขภัณฑ์นะคะ หรือการที่เราเนี่ยจะปีนขึ้นไปเช็คกระเบื้องหลังคาได้เนี่ยนะคะ ก็ลำบากใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าตรวจบ้านแบบใช้วิศวกรที่ได้มาตรฐานเนี่ย เขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะ เช่น โดรน อุปกรณ์ test ไฟรั่ว อุปกรณ์วัดฉากวัดมุมนะคะ แล้วก็อุปกรณ์วัดความสูงว่าได้ระดับไหมเป็นต้นนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าถ้าใครพอมี skill อยู่บ้างเนี่ย อาจจะทำได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ต้องหาอุปกรณ์มาคอย support เวลาเราตรวจค่ะ จะได้ไม่จะได้สะดวกนะคะ แล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดด้วยค่ะ เพราะว่าจำไว้ว่านะคะบ้านเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ ถ้าเกิดว่าจะตรวจเองเนี่ยก็ต้องมั่นใจในความรอบคอบของตัวเองพอสมควรเลยนะคะ หวังว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะคะ สำหรับ อี พี หน้าค่ะ เราจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูกันว่าตรวจบ้านเขาทำกันยังไง ต้องเช็คอะไรบ้าง มีจุดไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ แล้วทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ